ดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของข้าพเจ้า จะเป็นแจ๊สหรือไม่แจ๊สก็ตาม ดนตรีล้วนอยู่ในตัวคนทุกคน เป็นส่วนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคนเรา สำหรับข้าพเจ้า ดนตรีคือสิ่งประณีตงดงาม และทุกคนควรนิยมในคุณค่าของดนตรีทุกประเภท เพราะว่าดนตรีแต่ละประเภทต่างก็มีความเหมาะสมตามแต่โอกาส และอารมณ์ที่แตกต่างกันไป ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือค่ะ หนึ่งในสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปรานคือการดนตรี ทรงฝึกซ้อมอย่างจริงจัง ทั้งด้วยพระองค์เองและกับวงต่างๆ วงดุริยางค์ทหารเรือก็ได้มีโอกาสถวายงานด้วยเช่นกันค่ะ ในวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของหนึ่งในตำนานวงการดนตรีไทย วงดุริยางค์ทหารเรือ ท่านผู้ชมจะได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมา และเส้นทางการฝึกของคนดนตรีแห่งราชนาวีไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอนำเสนอในตอนที่ชื่อว่า ดุริยางค์ทหารเรือ ลำนำดนตรีแห่งราชนาวีไทย เป็นตอนแรกของทั้งหมด 2 ตอน ขอเชิญท่านติดตามรับชมได้เลยค่ะ
พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดนตรีนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงสนพระราชฤทัยในการดนตรีตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยทรงเลือกเครื่องดนตรีประเภทเป่าทั้งสองอย่าง คือแซกโซโฟนและคลาริเนตเป็นเครื่องดนตรีประจำพระองค์ ขณะที่ทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ทรงสนพระราชฤทัยในดนตรีแจ๊ส และโปรดการฟังแผ่นเสียงของนักดนตรีแจ๊สชั้นนำหลายท่าน เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบแนวทางการเล่นดนตรี พร้อมทั้งทรงฝึกฝนการเล่นดนตรีแจ๊สด้วยพระองค์เองจนคล่องแคล่ว ทรงเริ่มพระราชนิพนธ์เพลงเมื่อมีพระชนมพรรษาได้ 18 พรรษา ในพุทธศักราช 2489 ทรงพระราชนิพนธ์เพลงแสงเทียนเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรก และจนถึงปัจจุบัน มีเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งสิ้น 48 เพลง ทุกเพลงล้วนมีทำนองไพเราะประทับใจผู้ฟัง สอดคล้องกับเนื้อร้องซึ่งมีคตินานับประการ และเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย
ขอฝันใฝ่
ในยามที่บ้านเมืองไม่สงบสุข ทรงประพันธ์และพระราชทานเพลงปลุกใจเพื่อเป็นกำลังใจแก่ข้าราชการ ทหารพลเรือน
ขอสู้
และประชาชนผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ
ทุก เมื่อ
ให้มีกำลังใจทำงานต่อไป
ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
สถาบันดนตรีและศิลปะแห่งกรุงเวียนนา ปัจจุบันเปลี่ยนสถานะเป็นมหาวิทยาลัยการดนตรีและศิลปะการแสดง ได้ถวายพระเกียรติให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์หมายเลขที่ 23 ดังปรากฏพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดช จารึกบนแผ่นหินอ่อนของสถาบันอันเก่าแก่ของยุโรป นับว่าทรงเป็นชาวเอเชียพระองค์แรกที่ทรงได้รับการถวายพระเกียรติให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์ ขณะที่ทรงมีพระชนมพรรษาเพียง 37 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงร่วมปลูกฝังความรักในดนตรีทั้งไทยและสากล แก่พระราชโอรสและพระราชธิดามาโดยตลอด ทรงสนพระราชฤทัยติดตามพัฒนาการของวงดุริยางค์ทหารเรือ และพระราชทานคำแนะนำตลอดจนพระราชทานเครื่องดนตรี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อกองทัพเรืออย่างหาที่สุดมิได้ อาจกล่าวได้ว่าเสียงเหล่านี้คือบทดนตรีที่ผูกพันกับเหล่าทหารเรือจนเป็นส่วนหนึ่งที่แยกจากกันไม่ได้ ผูกพันฝังลึกอยู่ในจิตใจของพวกเขาทุกคน เรือเทนเนสซีแห่งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เดินทางข้ามห้วงแห่งท้องทะเลไกลเพื่อเยือนสยามประเทศ ในครั้งนั้นได้มีการนำเอาแตรวงจากเรือขึ้นมาเล่นในกรุงเทพด้วย มิเชล ฟุสโกกำลังพลเรือเทนเนสซีเชื้อสายอิตาเลียนที่ได้มาพร้อมกับแตรวง ได้ถูกชักชวนให้มาเป็นครูแตรทหารมารีนกรมทหารมารีน ซึ่งต่อมาได้รวมอยู่ในกรมทหารเรือ เพื่อทำการฝึกสอนและควบคุมวงดนตรีแต่นั้นมา ในราวพุทธศักราช 2419 ช่วงต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แตรวงนั้นได้ตามเสด็จจนถึงการบรรเลงถวายพระเกียรติยศในการเสด็จเรือพระที่นั่งตามธรรมเนียมปฏิบัติของทหารเรือ โดยได้บรรเลงบนเรือพระที่นั่งเวสาตรีเป็นลำแรก จนถึงเรือพระที่นั่งมหาจักรีลำที่หนึ่ง ซึ่งได้มีการจัดวงลงประจำเรือพระที่นั่งเมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปด้วย มิเชลฟุสโกได้แต่งเพลงถวายพระพร บรรเลงโดยแตรวงทหารเรือในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัตนโกสินทร์ศก 115 มีบทร้องสั้นๆว่า ขอให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สายน้ำแห่งท้องทะเล ยังคงได้นำพาการดนตรีของทหารเรือไทยก้าวไปอย่างต่อเนื่อง สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสำเร็จการศึกษาทางด้านการทหารจากประเทศเยอรมนี ครั้งนั้นพระองค์ยังทรงศึกษาการดนตรีแบบตะวันตกเป็นการส่วนพระองค์อีกด้วย
ตัวตาท่านเหมือนรับหน้าที่ต้อนรับแขกเมืองด้วยที่วังขุนพรหมนี่จะต้อนรับแขกเมืองเยอะ ก็มีวงดนตรีทั้งปี่พาทย์แล้วก็แตรวงก็เอาทหารเรือ มาฝึกแล้วให้เล่นทั้งเพลงไทย ไทยเดิมแล้วก็เพลงสากลง่ายๆในวังเนี่ยใช้ปี่พาทย์แต่ถ้าแตรวงจะเริ่มจากทหารเรือแล้วก็จะใช้ประจำเมื่อมีงานอะไรเพราะว่าท่านอยู่กับทหารเรือเยอะแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ฝึกสอน กันไว้เยอะแล้วก็ที่เล่นได้จนถึงขั้นเพลงยากๆอย่างเช่น Hungarian Rhapsody Number 2 ของ Franz Liszt นี่ก็ทหารเรือ แม่เล่าว่าเป็นงานกาล่าเป็นแขกต่างชาติระดับใหญ่ๆระดับทูตระดับ ขุนนางผู้ใหญ่อะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะเป็นดินเนอร์แบบ ฝรั่งอะไรเงี้ยก็อยู่ข้างใน ตำหนักก็จะมีวงบรรเลง วงปี่พาทย์ก็บรรเลงคลอวงแตรวงก็บรรเลงเพลงไทยด้วยเพลงฝรั่งง่ายๆอย่างชูมานเนี่ยง่ายๆเสร็จแล้วพอหมดดินเนอร์ก็จะเป็น กาแฟอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะออกมาที่ตามธรรมเนียมฝรั่งออกมาที่ระเบียงก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้นั่ง ท่านก็แอบ แขก เลาะไปทางตึกแล้วก็ลงไปที่วง ก็ไป conduct ขึ้นเพลงโชว์เพลงนี้ก็ฝึกมาแบบคงฝึกหลายเดือน ก็ขึ้นเพลงนี้เลย conduct เอง Hungarian Rhapsody เบอร์ 2เนี่ยค่ะ ก็แขกจากที่ก็ฟังเพลงคลอมาเอ๊ะพอเพลงนี้ขึ้นเพราะว่าเพลงนี้ตอนนั้นกำลังฮิตเป็นเพลงที่แบบว่าดังมากในยุโรปในทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาก็ไม่คิดว่าจะได้ยินที่นี่ นะฮะ แล้วแขกระดับความรู้สูงทั้งนั้นเลยก็เริ่ม หยุดพูดไปทีละคนสองคนแล้วก็หันมาดูแล้วก็ในที่สุดก็ลงมาข้างล่างแล้วก็ไปยืน อยู่หน้าวง พอจบก็ขอ encore ตบมือกันใหญ่นะขอ encore แล้วก็เรียกหา conductor ท่านก็ เสด็จหนีไป ตอนนั้นเมืองไทยไม่มีใครเล่นได้อย่างนี้ท่านก็แบบว่าสอนทีละ part ทีละ part ทีละแนวเลยแล้วก็เปิดแผ่นให้ฟัง
ด้วยพระองค์ทรงพระปรีชาในด้านการดนตรีไทยอยู่เดิมแล้ว และทรงมีครูเพลงไทยชั้นยอดคือท่านจางวางทั่วพาทยโกศล ที่เคยเป็นหัวหน้าวงดนตรีประจำวังกรมหลวงชุมพรในพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เมื่อพระองค์ทรงเลิกวง สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ก็ทรงรับวงดนตรีของท่านจางวางทั่วมาไว้ในพระอุปถัมภ์ และทรงให้ทำหน้าที่เป็นครูประจำกองดุริยางค์ทหารเรือภายใต้พระบัญชาอีกด้วย
ท่านครูจงวังทั่วเนี่ยประจำอยู่วงบังพรม ที่ท่านก็เขียนโน้ตเป็นโน้ตเพลงมาแล้วให้ท่านครูจงวังทั่วเนี่ยดูว่าเพลงเนี่ยครบไหมอะไร แล้วก็มอบงานให้ทหารเรือ ไปปรับวง เรียกปรับวงทหารเรือที่ปรับวงคือท่านอ่านจากโน้ต ลายพระหัตถ์ของทุนหม่อมเขียนมาและตอนนั้นท่านก็เรียน โน้ตจากทุนหม่อมคือท่านจะเขียนเป็นละเอียดหมดนะฮะ ที่สอดอย่างโน้นแทรกเป็นเพลงไทยเดิมแต่ใช้ ดนตรีสากลบรรเลง อย่างเพลง แขกสายเงี้ย แขกสายใช้เครื่องสากลบรรเลงเพราะมากเพลงแขกสายแล้วท่านทำเพราะโอ้ตัวหม่อมทำเพราะ
ด้วยคุณภาพที่คงสืบสาน ด้วยชีวิตที่ศรัทธาในลำนำดนตรีบทนี้ คนแล้วคนเล่าที่เฝ้าสานต่อความเป็นดุริยางค์ทหารเรือ พวกเขา จะคงรักษามรดกดนตรีอันล้ำค่านี้ไว้ไม่ให้สูญสิ้นไป แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปแต่การดนตรีของกองทัพเรือยังคงอยู่ จากกองแตรวงที่เคยเป็นอาคารโรงไม้อยู่ในบริเวณอู่หลวงกรมอู่ทหารเรือ มาเป็นกองดุริยางค์ทหารเรือที่พระตำหนักรพีพัฒน์วัฒนา ในพื้นที่พระราชวังนันทอุทยานติดกับถนนอิสรภาพและคลองมอนจวบจนปัจจุบัน
ผมเข้าเป็นนักเรียนดุริยางค์เมื่อพ.ศ. 2473 มีในรุ่นนั้นก็มี7 คนเรียน ฝั่งนั้นเรียนเป็นนักเรียนอยู่ประมาณ 4-5 ปีนะ จึงจะมาเข้าวงใหญ่ ตอน เป็นนักเรียนนี่ก็มีแบ่งเป็นนักเรียนฝึกนะ มีกระโจมฝึกอยู่ กระโจมหนึ่งเป็นนักเรียนฝึกนะ
ณอาณาจักรการดนตรีแห่งนี้ ยังคงมีเรื่องราวที่สืบสานสร้างเสียงดนตรี เฉกเช่นบรรพชนของพวกเขา
แต่ลักษณะการเรียนดนตรีในก่อนปี 2500 เนี่ยจะเป็นลักษณะการเรียนที่เรียนดนตรีอย่างเดียว ปฏิบัติอย่างเดียว ก็คือเช้ามาก็มาเรียนกับครูเพื่อที่จะฝึกให้เป็นนักดนตรีนะครับในช่วงระยะเวลา 5 ปี พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ถึงจะเป็นพลรับราชการนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ยังก็เหมือนเป็นพลทหาร แต่ว่ายังไม่ได้ติดยศ ครับพอหลังจากนั้นเสร็จแล้ว 5 ปีก็ถึงจะได้ติดเป็นจ่าตรีนะครับต่อมาปีพุทธศักราช 2500 กองทัพเรือได้กำหนดให้มีโรงเรียนดุริยางค์ขึ้น ในสมัย 2500 เนี่ยยังเป็นตึกอาคารไม้ซึ่งจะอยู่บริเวณติดกับริมถนนอิสรภาพ พอต่อมาเนี่ยนะครับเราเห็นว่า บริเวณนั้นเนี่ยค่อนข้างจะ มีเสียงรบกวนและเสียงดังนะครับก็ทำให้การเรียน หรือการสอนหรือการศึกษาต่างๆเนี่ยทำให้ไม่สะดวก แล้วก็เลยได้รับอนุมัติจากกองทัพเรือให้สร้างตึกอีกแห่งหนึ่งซึ่งตรงข้ามซึ่งเป็นตึกปัจจุบันนะครับเป็นโรงเรียนขึ้นมาสร้างเป็นอาคารตึก2ชั้นโดยชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียนนะครับสำหรับชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นอาคารพักของนักเรียนชายต่อมาในปีพ.ศ. 2504 นะครับท่านเรือเอกสำเร็จนิยมเดชนะครับซึ่งท่านจบจากโรงเรียนนายเรือท่านได้มีโอกาสไปเรียนดนตรีจากประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนดุริยางค์ทหารเรือในสมัยนั้นท่านได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาก็นำหลักสูตรต่างๆนะครับมาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้ก็เริ่มที่จะมีการเรียนการสอนเป็นระบบมากขึ้นมีการเรียนภาคทฤษฎีทางดนตรีนะครับแล้วก็มีปฏิบัติแล้วก็นำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการทหารเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับมีการแปรขบวนนะครับแล้วก็มีการเดินแถวต่างๆมีการฝึกหลักสูตรเป็นเรื่องเป็นราว ส่วนนักเรียนหญิงเองเนี่ยนะครับรับมาเมื่อปี 2510 นะครับ
ก็เป็นปี 2510 มาครั้งแรกก็มันก็พลิกจากนักเรียนข้างนอกเนาะแล้วมาเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ ก็เหมือนที่เด็กๆเขาเรียนเนี่ยเราก็จะคล้ายๆเหมือนเขาเลยก็จะมาฝึกวิชาทหาร3 เดือน
ปั๊มปิมปั๊มปิมปั๊มปิมปั๊ม tempo อยู่นี่7 8
การปูรากฐานของครูบาอาจารย์ที่เราได้รับมาก็คือว่าการฝึกซ้อมพวกครูนี่ท่านก็ตั้งอกตั้งใจที่จะถ่ายทอดวิชาแล้วก็จะเข้มเรื่องของระเบียบวินัย
สำหรับในการศึกษาในปัจจุบันนะครับเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตรจาก 5 ปีเป็น 6 ปีเมื่อ 2534 เราได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาขยายเวลาเป็น 6 ปี การสอบคัดเลือกนั้นก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ
ตอนที่ผมเป็นกรรมการรับสมัครนักเรียนเนี่ยจริงอยู่แหละผู้ปกครองหลายท่านก็อาจจะอยากจะให้เด็กเข้ามาเรียนเพื่อที่อย่างน้อยก็ถ้าเข้าเรียนได้ก็ถือว่าเหมือนกับได้รับทุนการศึกษาที่ทรให้และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยแต่ว่าการที่จะผ่านเข้ามาตรงนี้ คณะกรรมการที่สอบคัดเลือกจะเฟ้นอย่างมากในการดูว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์มีแววทางดนตรีหรือเปล่าภาคแรกจะเป็นวิชาการทั่วไปซึ่งอันนั้นก็เป็นการวัดสติปัญญาความสามารถโดยทั่วไปแต่พอรอบที่สองเป็นเรื่องวัดความทักษะในการที่จะดูว่าเขามีพรสวรรค์ในเรื่องของระดับเสียง มีการรับฟังที่ดีและมีความจำที่ดี แล้วก็มีการแสดงออกที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันซ่อนอยู่ตัวเด็กเอง ซึ่งเราในฐานะกรรมการเนี่ยพยายามที่จะเลือกเฟ้นเด็กคนนั้นมา
เป็นปัญหาชาว ในภาพนี้ มีภาพที่มองเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ทั้งหมดกี่ภาพ
จงบอกชื่อเครื่องดนตรีไทยที่ใช้เป่ามาสองชื่อ
ปี่ ขลุ่ย
ข้อสุดท้ายนะคะ เครื่องดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ของกองดุริยางค์ทหารเรือ ชื่ออะไรคะ
พิณครับ
เก่ง
ถ้าเราเลือกเด็กที่ดีเนี่ยเขาก็จะ เติบโตไปจบออกไปแล้วก็เป็นกำลังของ กองดุริยางค์ทหารเรือต่อไป
ค่ะเรื่องราวของคนดนตรีแห่งราชนาวีไทยกำลังเข้มข้นนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราขอนำเสนอตอนจบของเรื่องดุริยางค์ทหารเรือลำนำดนตรีแห่งราชนาวีไทย ท่านจะได้รับทราบเรื่องราวของผลงานของพวกเขาที่สร้างสรรค์ขึ้นมิใช่เพียงเพื่อความบันเทิงเริงรมย์เท่านั้น แต่ยังเพื่อประโยชน์แก่สังคมด้วย ดังเช่นกาชาดคอนเสิร์ตที่กองทัพเรือได้จัดขึ้นทุกๆปี เพื่อหารายได้ให้แก่สภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปของดุริยางค์ทหารเรือลำนำดนตรีแห่งราชนาวีไทยได้ในสัปดาห์หน้า ในวันนี้สวัสดีค่ะ